หาเงินตำลึงบนจากสายอาชีพ ที่คุณเองก็ทำได้ง่ายๆเลยเนาะ เราจะมาหาเงินจากสายอาชีพช่างตีเหล็กกันเนาะ โดยขั้นแรกให้เพื่อนๆหรือสหายจอมยุทธทุกท่านอะไรก็แล้วแต่เนาะ เรียนช่างตีเหล็ก ในที่นี้เราก็เรียนช่างตีเหล็กไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มันก็เลยไม่มีขึ้น ต่อไปให้เราไปดูตรงนี้ ขยันฝึกฝน กด กดเข้าไปเลย แล้วก็ตรงแต้มทองนี้ กดไปที่ภาพ มองหาคำว่าช่างตีเหล็ก แล้วให้ซื้อวิธีผลิตลงขาย เมื่อเราซื้อเรียบร้อยแล้ว เรียนเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นอย่างนี้นะ ต่อไปให้เราเตรียมวัสดุให้พร้อม จะมีฟืนไม้ ฟืนไม้ ซื้อที่ช่างตีเหล็ก ต่อไปด้ามไม้หินแกร่ง จะต้องเป็นช่างประดับถึงจะผลิตด้ามไม้ได้ เราก็จะไปสร้าง ไอ ดี มา เพื่อที่จะเรียนวิธีการผลิตด้ามไม้หินแกร่ง เราไปเรียนอาชีพช่างประดับกันเลย แล้วตอนนี้ให้เราทำเหมือนเดิม กดไปที่ภาพ ช่างฝีมือ มองหาด้ามไม้ หินแกร่ง แล้วก็กดซื้อมาเลย แล้วทีนี้ให้เรากดเรียน ให้เรียบร้อย เขาต้องการไม้สน นี้เราก็จะไปตัดต้นไม้ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองจินหลิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็จะตัดไม้สน ตรงนี้ก็คือ พวกเหล่านี้ก็คือพิกัดไม้สนนะ และเราก็ตัดไม้สนเท่าที่เราต้องการตัดไปทำด้ามไม้นั่นเอง ก็เอ่อตัดไปเรื่อยๆนะ ถ้าเราป้ายแรกมันก็จะได้ไม้สนบ้าง ไม่ได้บ้าง แล้วมันก็หักค่ากำลังหกหน่วย ต้องเช็คค่ากำลังของเราให้ดีด้วยนะ ว่าเราใช้มันจะเพียงพอไหม อืม ก็นั่นแหละ ก็อย่าลืมเคลียร์กระเป๋าด้วยเนาะ แล้วก็วิ่งไปพิกัดเดิมวิ่งไปเอ่อเรื่อยๆตามพิกัดตัดจนกว่าเราจะพอใจที่ไปทำด้ามไม้แล้วก็ไปตัดเลยอ่ะตอนนี้ อย่างเช่นว่าเราได้ไม้สนครบแล้วนะอ่ะเราก็จะกลับไปทำการผลิตด้ามไม้เลยเนาะ เมื่อเราได้ไม้สนมาแล้วเนาะ เราก็ผลิตด้ามไม้กันเลย ใส่จำนวนแปดอันแล้วก็กดเลย แล้วเราก็รอมันสักครู่นะ ไม้สนก็ กำลังจะเป็นด้ามไม้แล้ว หน้าตา เป็นแบบนี้เลย นี่เราก็ได้ด้ามไม้มาแล้ว วันนี้เราก็อยู่ที่แบบ จินหลิงเหมือนเดิมเนาะ เขาต้องการก้อนเงินแล้วก็ขุดแร่เงิน แต่ว่าแร่เงินนั้นโหดมาก ต้องเช็คค่ากำลังให้ดีนะ บางทีก็ได้ก้อนหินบ้าง แร่เงินบ้าง ประมาณนี้ ต้องเช็คค่ากำลังของเราให้ดีเนาะ ก็ได้มาเท่านี้นะ แบบสำนักเส้าหลินเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เพื่อขุดแร่ทองแดง <laughs> ใช่ เพราะว่าเขาต้องการแร่ทองแดงแล้วก็ ขุดไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะพึงพอใจ ตะกั่วจะอยู่ที่เมืองซูโจวเนาะ แล้วก็จะขุดแร่ตะกั่ว ถ้าเราป้ายอาชีพ น้อยหรือว่าต่ำก็จะได้แร่ตะกั่วบ้าง หรือว่าก็ได้ก้อนหิน มาบ้าง แต่ถ้าเราป้ายอาชีพขุดแร่ เยอะๆ เราก็จะมีโอกาสได้แร่ตะกั่วเนาะ ขุดจนกว่าเราจะ พึงพอใจและได้รับวัตถุดิบ ที่เราต้องการ นี้เราได้ วัตถุดิบทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ พร้อมที่จะผลิต จิตคมคาย แล้วนำมัน ไป แยก เพื่อที่จะนำหิน ทองแดงแกร่งไปขายนั่นเอง นี้เราก็ทำการแยกอาวุธ ที่เราผลิตขึ้นมา ก็จะได้หินทองแดงแกร่งนั่นเองนะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะ ดูค่ากำลังเราด้วยว่า เหลือเท่าไหร่ ได้หินทองแดงแกร่ง เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ พร้อมที่จะเอาไปขาย ได้เลยนะแต่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะ ถ้าเพื่อนๆทำจนคล่องแล้วใช่ไหมก็สามารถที่จะไปต่อยอดได้โดยการหลอมวัสดุ แล้วก็เป็น ก้อนสลักดิน ได้เลยเนาะ วิธีทำก็ไม่ยากอะไร เมื่อเราผลิต ดาบ ลบเหล็กดำเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราก็เอามันอาหาร ไปแยกนั่นเอง ก็แบบนี้เลยเนาะ ผลิตเสร็จแล้วก็อาแยก แล้วก็เอาไปหลอมรวม แล้วก็ใส่จำนวน ก็จะได้ ก้อน เนตรดิน มานั่นเอง สาเหตุที่ต้องใช้หลายๆตัว ในการแยกวัสดุพวกนี้นั่นก็คือค่ากำลัง ตรงนี้ ค่อนข้างที่จะ จำกัดเนาะ แล้วเงินตำลึงล่างก็สามร้อยห้าสิบตำ ล่างต่อวัน ถ้าเราทำวัสดุแยกพวกนี้เราควรมีอย่างน้อยเช่นห้าตัวหรือว่าก็ สิบ ตัว ขึ้นไปประมาณนี้เลย ช่วยให้เรา แยกวัตถุดิบนี้ได้ง่ายขึ้น ได้ก้อนเนตรนิล แล้วเราก็จะรวมเป็นก้อน สลักนิล <laughs> แบบนี้เลย อันนี้ก็คือการต่อยอดที่ว่า ถ้าเพื่อนๆผลิตก้อนทองแดงแก่งขายแล้วก็ยังสามารถผลิตก้อนเนตรนิลขายได้อีกด้วย ก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ แล้วเราก็จะลองไปขายดูกันเนาะ ว่าได้เท่าไหร่ แล้วก็อ่ากด ขายไปเลย อืม ก็ได้ประมาณเจ็ดตำลึงเนาะ ว่าเราผลิตมาจำนวนน้อยมากนะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับการหาเงินตำลึงบน จากสายอาชีพช่างเหล็ก ที่เพื่อนๆเองก็สามารถทำได้เนาะ อันนี้ก็เป็นเพียงตัวอย่างเท่านั้นเนาะ ที่สามารถทำได้จริง ก็มีประมาณนี้เลย แล้วส่วนก้อน ทองแดงแกร่งเราก็จะเอาไว้ขายทีหลัง ก็ประมาณนี้เลยนะ บ๊ายบาย